พอไหมครับ
โอเค
พูดถึงภาพรวมของเกมวันนี้หน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ เพราะว่าเหมือนจะเสียสมาธิช่วงท้ายครึ่งหลัง
ก็เป็นเป็นเกมที่สนุกนะครับก็ต้องก็ต้องยอมรับนะครับผลการแข่งขันแต่ว่าก็ต้องชื่นชมน้องๆแล้วก็นักเตะทั้งสองทีมนะครับก็เล่นด้วยความก็ดุดันนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเกมคุณภาพสำหรับเราเราก็ได้บทเรียนในเกมนี้ก็ไปไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนากันต่อไปนะครับแต่ว่าก่อนเกมเนี่ยโค้ชก็บอกนักเตะอยู่แล้วว่างานนี้เรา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 สู้เราไม่ได้มาตั้งหลักนะครับก็ทุกคนก็ทำได้ตามแท็กติกของโค้ชนะครับที่เหลือก็เป็นรายละเอียดของเกมที่เราจะต้องกลับไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขกันต่อไปนะครับ
โล เลขสองกับปีแล้วนี่ต่างกันมาก คือด้วยด้วยคะแนนแล้วก็ด้วยอันดับมอง ปีนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับโปลิศเทโรครับพี่แมนครับ
ปีนี้ก็ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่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 ยากลำบากเหมือนกันแต่ว่าต้องขอบคุณน้องๆเข้าใจระบบของโค้ชได้มากขึ้นนะครับอย่าลืมว่าทุกปีเนี่ยเราก็มีการ เสียผู้เล่นนะครับเรามีการขายผู้เล่นออกไปแล้วก็พัฒนาผู้เล่นใหม่ขึ้นมาแต่ว่ารูปทรงหรือว่าระบบของทีมเนี่ยความเข้าใจของทีมของการเล่นที่โค้ชต้องการเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสำหรับสโมสรนะครับแล้วเราก็คิดว่าในเลกที่สองเนี่ยถ้าเราได้อีกสักชัยชนะอีกสองสามนัดเนี่ยเราน่าจะปลอดภัยแล้ว นะครับ
บุกไปเยือนลำพูนวอริเออร์ช่วงนี้กำลังฮอต นะครับพูดถึงเกมนี้หน่อยครับ
ก็ น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับนักเตะก็จะได้อะไรดีๆจากเกมนี้ก็นำไปพัฒนาแล้วก็นำไปต่อยอดนะครับเราก็มาลุ้นดูว่า ผู้เล่นต่างชาติแดนหน้าเนี่ยที่ที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยจะมีใครสามารถกลับมาช่วยทีมได้ไม่ว่าจะเป็นกาก้าหรือว่าจะเป็น นักเตะคนอื่นๆนะครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับก็รอลุ้นกัน
ยังเหลือถ้วยเอฟที่ได้ลุ้นไหมมองถึงถ้วยนี้ว่าไงครับสำหรับโปลิศเทโร
ก็เป้าหมายตั้งแต่ต้นฤดูกาลเราก็อยากจะเข้าถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับถ้าเราชนะนัดนี้ได้อีกนัดเดียวเนี่ยเราก็ทำได้ตามเป้าหมายแล้ว นะครับก็คงจะทุ่มทุกอย่างสำหรับบอลถ้วยรายการนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ